อยู่เลนนี้ไว้นะครับน้องมอสนะระวังรถที่เขาเลี้ยวซ้ายลงมานะครับแล้วเขาอาจจะมาตัดเลนเรานะต้องระวังเห็นไหมเขาตัดมาแล้วต้องระวังด้วย เราอยู่เลนนี้นะครับระวังรถสองแถวที่เขาจอดนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสู่โรบินสันปากน้ำ ขยับออกขวานิดนึงเปิดไฟเลี้ยวขวา โอเคเร่งเพิ่มนิดนึงครับระวังรถเมล์ด้วยสลับมองข้างหน้าด้วยมองข้างขวาทีมองข้างหน้าที มองขวาทีมองข้างหน้าทีโอเคปิดไฟเลี้ยวครับอยู่เลนนี้ไว้นะ ระวังมอเตอร์ไซค์ ระวังรถ แท็กซี่คันนี้จะจอดเท้าขวาอย่าเบรกนิดนึงก่อน ช้าๆอย่าไปใกล้เขามากเดี๋ยวเราออกไม่ได้อย่าไปใกล้เขามาก ช้าๆ โอเคเขาจอดชิดฟุตบาทแล้ว พื้นที่เราจะไปได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็ตรงไปเลยโอเคแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ มองกระจกมองข้างด้านซ้ายโอเคเข้าไปอยู่เลนซ้ายครับ
มาใส่
ตามรถคันสีแดงนะ มีรถมอเตอร์ไซค์ต้องระวังด้วยโอเคเกียร์เบรก เอามอเตอร์ไซค์นี่เขาแซงขึ้นมานะระวัง โอเคเอาระวังมอเตอร์ไซค์นี่เขาสวนมานี่ให้เขาไปก่อน ให้ไปก่อนโอเคเอาหมุนซ้ายแล้วกดคันเร่งเบาๆขึ้นไป เร่งขึ้นนิดนึงครับ ขึ้นครับ โอเคเร่งเพิ่มอีกนิดนึงโอเคอยู่ที่ซ้ายนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
โอ้โห
โอเคค่อยๆนะเลี้ยวซ้ายอันแรกนี้นะเลี้ยวซ้ายอันแรก
โอเคได้ครับ
เอากดเบรกนิดนึง
กดเยอะ
โอเคค่อยๆปล่อยรถไหล หมุนซ้ายนี่ครับช้าๆกดเบรกนิดนึงตีรถไปทางขวาเพราะมีตู้จ่ายบัตรอยู่ข้างหน้าทางด้านขวามือ นะครับโอเคปล่อยแต่เบรก โอเคช้าๆโอเคให้ชิดไว้จะได้เอื้อมมือได้ถึงเท้ายังอยู่ที่เบรกนะ
ยังอยู่
ไปนิดนึงไปนิดนึงครับ ไปนิดนึง ถึงไหมเอื้อมถึงไหมขึ้นไปก่อนมองไม้กั้นด้วยมองไม้กั้นด้วยขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
มองอยู่
ถึงไหมเอื้อมถึงไหม เดี๋ยวก่อนไม่ถึงเดี๋ยวเข้าเกียร์พีก่อนเข้าเกียร์พีเอาปลดเข็มขัดถูกต้องแล้วเอากระจกลงให้สุดถึงไหม ได้ไหมอ่านไหมออกแล้วออกแล้ว <laughs> โอเคเห็นไหมต้องเข้าเกียร์พีการรถไหล ถ้าเราเหยียบเบรกไว้เข้าเกียร์ดีนะ เราเอื้อไปในเท้าเราปล่อยออกมาจากแป้นเบรกนะรถจะไหลไปชนไม้กั้นเลยแล้วถ้าไม่ถึงจริงก็ต้องปลดเข็มขัด นะครับโอเคเอากระจกขึ้นได้ครับ นี่ก็คือโรบินสันปากน้ำนะครับ